สวัสดีครับสวัสดีกันที่งานประจำปีและก็งานกาชาดเที่ยวสบายสไตล์สตูลครับ นี่ไม่ทันคำที่นะครับคนเริ่มมากันยังเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวอีพาเดินเข้าไปเล่นในงานนะครับว่าเขายังไงไรกันมั่งนะครับ พอเข้ามาถึงก็พบกับวงดนตรีแล้วครับยังอยู่คนเดียว <laughs> จงโลกจงล้านกันมานะครับ พอเริ่มเข้ามาในงานนะครับก็พบกับบูธต่างๆนะครับปีนี้นะครับก็แบ่งเป็นโซนนะครับมีโซนข้าราชการโซนอ่าวิสาหกิจเล็กแล้วแต่นะครับแบ่งเป็นโซนเป็นบูธนะครับการจัดได้ลงตัวมากนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนปีนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ไฮไลท์ของงานครับโอ้ยแสงสีเสียงนะครับไม่ก็มาตรการตาครับปีนี้ครับ ใส่รูปกันเลยสาวๆนี่เป็นนาวากาชาตินะครับ แล้วก็ตอนเดี๋ยวมีพิธีเปิดนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ มีคนจับได้นะจับนาวากาชาติได้ตู้เย็นครับกันเบอร์ตี้นะครับคนมากันจังเสียแล้วอลามาไฟ <laughs> จังเสียกับโดคนใต้รูปกันจังหูเม็ดครับ เดี๋ยวจะไปสัมผัสคนมารวมงานสักนิดนะครับ งานกาชาดปีนี้บางว่าจัดมันคือมั่งครับ
ปีนี้โอเคนะครับเพราะมันดีว่าแต่ปีแต่ผ่านผ่านมาเยอะแยะ
อืม
อ่าปีนี้มันแบ่งเป็นโซนเป็นได้เราเดินสะดวก
นี่นะครับข้างในนะครับมันก็เป็นลานอาหารหรือว่าของไก่นะครับ ของใจเสื้อผ้าเป็นของกิน นี่กลับมาผู้ร่วมงานมาจากละงูนะครับ <laughs> เพื่อครับเอามาเปิดงานกันเอาเดี๋ยวเปิดพร้อมกันครับ <laughs> พิธีเปิดแกแล้วครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอสตูล และผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันทันตแพทย์หญิงสุกีรติ
นี่ต้องมีเสียงพลุนะคะ
ตอนนี้นะครับช่วงสองทุ่มนะครับคนจังเสียแล้วครับ รางวัลใหญ่ออกแล้วแล้วครับเที่ยวนี้เป็นพัดลมนะครับ คือเล็กนี่รางวัลออกมาจังเสียแล้วนะครับ
สักครู่พี่เป็นอะไรนะคะ
พี่ขอเป็นแอปทักษะออนช่องวัน
เป็นแอปทักษะออนโอ้ถ้าถ้าให้สู้กันได้ก็ต้องเป็นอ้ำแล้วนะคะ ได้ไหมคะพอจะได้ไหม
แต่ว่าวันนี้แต่ว่าวันนี้หน้าตาให้ไหม
ก็มาค้นพัดลมตู้เย็นตัวตัดนะครับลบบ้านกันจังเสียเร็วนะครับ แบกลบบ้านเร็วครับ
รับไข่ไก่ จากชูผู้โชคดีด้วยนะคะบางท่านเนี่ยซื้อแค่เพียงหนึ่งใบก็
ป้าลบบ้านกันจังเสียแล้วครับ กลิ้งเร็วลาวครับตู้เย็นออกเร็วลาวนี่คือเล็กนะครับแม่เฮ้ยแม่ออกจังเสียแล้วครับไม่ลอยเม็ดงานไม่นะครับคืนนี้
อ๋อตู้เย็นจะใหญ่กว่าหลบหลบ หลบ
เห็นเธอย่อนะ
ตู้เย็นหน้าแล้วครับตู้เย็นครับออกไม่รู้กี่น้อยแล้วนะครับคืนนี้
รู้สึกว่าทีมเครือข่ายผู้ผลิตข่าวเราขึ้นเวทีทันทีตามต่อแขน
แบกปัดลมลบบานเหลวลาวครับ
เราที่ไหนเราที่
<laughs> ได้เลยครับโอ้ได้แก้วเห็นว่าได้ตู้เย็นนึงไม่เอาใช่ไหมครับอ๋อถึงเอาแก้วแทน <laughs>
นะคะของการแสดง
ได้เห็นดูจ้ะ
เราจะขายดีนะคะ
รางวัลใหญ่ออกไม่หยุดเลยครับ พัดลมออกเร็วลาวครับ
อากาศ
นี่ท่านรองผู้ว่านะครับท่านคณิตก้องช่วยมามอบเลยนะครับ <laughs> โอ้โหสว่าเม็ดงานแน่ขึ้นนี้ครับ
ค่ะ
สองใบนะคะสองใบ
งานนี้เม็ดงานจริงๆครับขึ้นเล็กเม็ดงานแล้วครับเออนี่เครื่องซักผ้าออกเร็วลาว
เดี๋ยวเรามา
แคบมาฮิตนะครับ
สำหรับผู้
ซื้อแค่หกสิบบาทนะครับได้เครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งครับ
จำหน่ายนะคะในส่วนของสลากกาชาดที่เราจำหน่ายอยู่ที่ใบละร้อยบาทเนี่ยเรามีรางวัลโคตรใหญ่เลยค่ะปีนี้
เล่งแล้วฮะว่าโมกับขึ้นเล็กนะครับของรางวัลออกมาจากเสียเร็วนะครับ
ก็รางวัลที่สาม
รถตีบออกเร็วลาวพี่น้องเออรถตีบออกเร็วลาว
กลับได้ซื้ออีกค่ะบอกบอก
ผ่ารถตีบรถบานเร็วลาวครับนี่อีเม็ดงานแล้วนี่ครับแคบมาฮิตตาของอีเม็ดแล้ว โทรทัศน์ออกเร็วลาวครับ ออกเร็วลาวครับพัดลมครับออกเร็วลาว
โอเคนะครับ
พัดลมครับเออนี่อะไรนี่ตู้เย็นเหรอโทรทัศน์พัดลม อ๋อ
โอ้ตัวเล็กตัวเล็กได้เลยครับพัดลม ลูกซื้อกี่ใบนะ กี่ใบลูกกี่ใบ จมนะครับในส่วนนี้โอ้แต่ก็ถือว่าก็เหมือนกัน
คลองนัดครับเลยตอนนี้
นี่เองครับผมนี่คนใกล้ๆ
ได้หลอกเครื่องขั้นนึงครับวันนี้
นะฮะ
นี่เป็นแค่วันแรกนะครับและยังมีอีกเก้าวันเลยนะครับ
ก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านนี้
เยอะนะครับ
รางวัลใหญ่ล่อชันอยู่ครับ
มี
นาวากาชาดงานกาชาดสตูลครับ
ยังมีน้อง มี